สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องก็อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งภารกิจในวันนี้นะคะ เป็นการเดินทางมาเพื่อเปิดศูนย์แทนจำหน่ายของ Go Freedom ศูนย์ที่ 7 ค่ะ การเดินทางมาครั้งนี้ของเรามาเพื่อค้นพบผู้หญิงคนหนึ่งที่มีแรงบันดาลใจ มีฝัน และมีความมุ่งมั่นในตัวเองสูงมากๆเลยค่ะ เราจะเดินทางไปพบกับผู้หญิงคนนี้กันเลยนะคะ โปรการเป็นคนที่มีความตั้งใจและมีความทุ่มเทมากๆในการที่ จะทำให้เป็นศูนย์ให้ได้นะคะแล้วก็ตัวโปรการเองก็เป็นลูกศิษย์เคาะหน้านะคะรุ่น private ซึ่งก็เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดค่ะแต่ณปัจจุบันนี้เธอก็พิสูจน์ให้เห็นค่ะว่าเธอมีความตั้งใจน้องเองก็เป็นคนคิดค้นศาสตร์เคาะหน้าคนแรกของโลกแล้วก็เป็นคน สอน 500 คนในเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ปิดการสอนศาสตร์เคาะหน้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้มาทำแบรนด์ความงามชื่อว่าแบรนด์โปรน้องแล้วก็ในวันนี้เราใช้เวลาไม่ถึง1ปีแบรนด์ของเราก็ประสบความสำเร็จมากๆเพราะว่าระยะเวลาเพียงไม่ถึง7เดือนตอนนี้เราจะมีตัวแทนจำหน่ายครบ625คนแล้วดังนั้นค่ะก็ถือได้ว่าโปรการก็จะเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาดูแลศูนย์ตัวแทนจำหน่ายเพื่อ ดูแลลูกค้านะคะแล้วก็กระจายครีมกระจายสิ่งดีๆให้กับคนที่อยุธยานะคะก็ ขอแสดงความยินดีในความมุ่งมั่นและความตั้งใจของโปรการผู้หญิงเงียบๆผู้หญิงเรียบร้อยที่บางทีเราอาจจะมองข้ามว่า ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วความมุ่งมั่นและความตั้งใจของคนคนนี้มีสูงมากๆเลยนะคะก็เหนือสิ่งอื่นใดค่ะก็คงจะขออวยพรนะคะให้โปรการประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักทำให้คนอยุธยาชาวอยุธยานะคะยอมรับแล้วก็ เป็นที่ประจักษ์ให้กับคนอยุธยามากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้ใช้ความดีคุณธรรมนำในการดำเนินธุรกิจต่อไปนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่าขอเปิดศูนย์ตัวแทนจำหน่าย Gold Freedom อย่างเป็นทางการแล้วก็ ขอให้โปรการอีกครั้งหนึ่งค่ะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโปรน้อง ขอบคุณทีมงานที่ทำให้มีวันนี้ค่ะ <laughs> วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจมากค่ะที่โปรน้องให้เกียรติมาเปิดงานที่นี่ แล้วก็ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนด้วยค่ะ ที่มาร่วมงานวันนี้ ถ้ามีสิ่งไหนที่ผิดพลาด แล้วก็ไม่สะดวกก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ สัญญาค่ะว่าจะทำให้ดีที่สุด จะบริการให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลิขิตชีวิตตน ด้วยการค้นหาความดี ปาฏิหาริย์ในวันนี้มันมีอยู่จริง ความสำเร็จที่เฝ้ารอ ซ่อนอยู่ในบางสิ่งทุกอนู ที่เราเดินผ่านมา ลำบากก็สู้ทน อดทนให้ถึงที่สุด หากหกล้มจุดตัวเองลุกขึ้นมา สักวันหนึ่งถ้าปลายทางเราเห็นมันได้ด้วยตา นั่นคือ เวลาสองมือบันดาล อาจมีท้อแต่อย่าถอย
วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะเป็นวันที่เรามีศูนย์ตัวแทนจำหน่ายเพิ่มอีกหนึ่งศูนย์ก็คือ
ทุกอย่าง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะซึ่งโปรการค่ะก็เป็นเจ้าของศูนย์ตัวแทนจำหน่ายในครั้งนี้ซึ่งจะเห็นได้เลยค่ะว่า ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดเลยค่ะว่าจะเกิดขึ้นได้เพราะว่า ไม่ได้อยู่ในแผนแล้วก็อยู่ในผังด้วยแต่ณวันหนึ่งค่ะผู้หญิงคนหนึ่งเขามีความตั้งใจแล้วก็อยากจะเป็นหนึ่งศูนย์แล้วก็อยากเป็นหนึ่งคนที่ถูกพัฒนาศักยภาพนะคะเพราะว่าความมุ่งเน้นของเราแล้วก็จุดประสงค์ของเราจริงๆของการทำศูนย์ตัวแทนจำหน่ายอย่างที่เราบอกค่ะว่าเราต้องการที่จะเน้นการพัฒนาศักยภาพของเจ้าของศูนย์เพื่อให้เขามีโอกาสได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนมากมายแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือได้กระจายสินค้าแล้วก็ดูแลตัวแทนจำหน่ายที่อยู่ในเขตใกล้เคียงค่ะแล้วเขาก็เสนอตัวเข้ามาขอเป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่ายซึ่งตอนแรกก็ มองไม่เห็นค่ะว่าเขาจะสามารถทำได้หรือไม่แต่ด้วยความตั้งใจของเขาแล้วก็ด้วยความที่เขามีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงค่ะทำให้เราเห็นค่ะว่าโอกาสนี้เขาควรจะได้รับนะคะแล้วก็ในที่สุดวันนี้ก็เกิดขึ้นค่ะ
ปลายทา ง เราเห็นมันได้ด้วยตา นั่นคือ เวลาสองมือบันดาล อาจมีท้อแต่อย่าถอย อย่าล้มเลิกกลางทางเพราะทุกอย่าง รอเราก้าวไป สวยเด้ง สั่งได้ด้วยปลายนิ้ว
ที่โปรน้องเห็น
เอกลักษณ์
ว่า ทำไมถึงเลือก
หนึ่งเดียวของเมืองไท
โปรการนะคะ เพราะคิดว่าครูคงมองเห็นความมุ่งมั่นความตั้งใจที่เราจะทำจริงๆค่ะ
ย โปรน้องกิ รณา
ความพร้อมของการเปิดศูนย์นะคะ
ทุ่มเท ทุกอย่างด้วยใจ
ก็ คุยกับโปรค่ะ
มุ่งมั่นไป
ว่า อยากเปิดศูนย์นะคะโปรหนูต้องทำยังไงโปรน้องก็เมตตาค่ะให้โอกาส
จุดหมายไม่ไกลเกินฝัน แค่ตั้งใจ
ว่าแต่ก็อยู่ในเงื่อนไขนะคะ
จุดหมายไม่ไกล
ว่าเราต้องทำยังไง
เกินฝัน
ส่งรูปร้านไปให้โปร ดูก่อนค่ะแล้วก็บอกโปรว่าตอนนี้นะหนูซื้ออาคารพาณิชย์ละหนูลงทุนละ หนูมั่นใจว่าหนูจะทำตรงนี้ หนูขอเป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่ายได้ไหมคะโปรซึ่งหนูก็จะต้องทำตามเงื่อนไข ก็และหนูมั่นใจว่าหนูจะทำได้ค่ะ ก็บอกโปรเขาไปอะค่ะโปรตอบว่า ได้ค่ะเราเชื่อว่าคุณทำได้ทำตามเงื่อนไขที่โปรตั้งไว้นะคะ ก็ลูกค้าที่ร้านก็ตอบรับดีค่ะ มั่นใจค่ะที่จะเปิดศูนย์ Go Freedom ลูกค้าให้การตอบรับดีมากค่ะ ตอนนี้ก็ ไม่ต้องไม่กลัวกับ การเปิดศูนย์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันดีค่ะทุกอย่างดีตัวครีมดีผลิตภัณฑ์เราดีค่ะมั่นใจในคนที่ทำผลิตภัณฑ์
ความสำเร็จของโปรการนะคะจะถือได้ว่าเป็นความแตกต่างจากคนอื่นๆพอสมควรค่ะแตกต่างจากศูนย์ทั่วไปแตกต่างจากคนที่เราเคยมองเห็นทั่วไปเพราะว่าบุคลิกของโปรการเป็นบุคลิกของความที่ขาดความมั่นใจอย่างเห็นได้ชัดการพูดการแสดงออกหรือการเข้าหาผู้คนเขาจะมีความเหมือนคนกลัวมัน มองออกยากมากเลยว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราเห็นมุมมองอีกชัดมากก็คือ เขารู้ตัวว่าเขาเป็นคนที่ขาดความมั่นใจแต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้ตัวตลอดเวลาก็คือเขาไม่ยอมแพ้เขามีความมุ่งมั่นเขามีความตั้งใจทำจริงแล้วก็ที่สำคัญคือเขาพยายามพิสูจน์ตัวเองให้เราเห็นว่า ฉันขอโอกาส อย่ามองข้ามแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือฉันจะทำให้คุณเห็นว่าฉันทำได้แล้วเขาก็ทำได้ จึงเป็นความสำเร็จอีกรูปแบบหนึ่งที่เราเห็นว่าเขามีความต่างคนอื่นๆจะมีความคล่องแคล่วจะมีความสามารถจะมีการพูดจาทุกอย่างแต่เอาจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ว่าไม่มีความสามารถแต่เขาเป็นคนที่มีความสามารถเพียงแค่เขา มีความอ่อนโยนมีความอ่อนน้อมมีความถ่อมตนมากกว่าดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นน้องเชื่อว่าพัฒนาได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีสิ่งที่ดีๆในตัวเขาอยู่แล้วเพียงแค่เรา ถ้าเรามองเห็นจุดนั้นแล้วก็แค่พัฒนาเขาแค่นั้นเองค่ะ
หลังจาก เรียนมาเสร็จแล้วนะคะ กลับมาที่บ้านก็หิ้วกระเป๋าฝึกทุกวันเลยค่ะ ใช้เป็น ซ้อมบ่อยๆค่ะ ออกหาลูกค้าที่บ้านบ่อยๆ ออกไปนวดหน้าค่ะ นวดหน้าเคาะหน้า Delivery ค่ะ 2 เดือนค่ะ 2 เดือนนี้เปิดร้านเลยค่ะ ก่อนหน้านั้นทำร้านหนังสือการ์ตูนค่ะ พอออกไปทำนอกบ้านแล้วมั่นใจในฝีมือตัวเราเองละ เอาหนังสือออกหมดร้านเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็นร้านเคาะหน้าเรียว ลูกค้าเยอะมากค่ะ 2-3 เดือนคืนทุนในการเรียนค่ะ ก็การตอบรับก็ดีมากๆเลยค่ะ กลับบ้าน 5 ทุ่มทุกวัน ภูมิใจค่ะ ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่ มีอยู่จริง เป็นศาสตร์ที่ไม่ได้ เขาเรียกอะไรอะคะ เป็นศาสตร์ที่ไม่ได้ โกหกหลอกลวง เป็นศาสตร์ที่มันใช้ได้จริง สวยจริง
คือตอนแรกก็ ไม่ค่อยเชื่อแล้วก็ เราก็ไม่ค่อยเห็นดีด้วยที่เขาจะมาทำเรื่อง อะไรเหล่านี้เรื่องเกี่ยวกับข้อหน้าเพราะว่า เราก็ไม่รู้ background ว่าเป็นมายังไงนะครับเพราะเดิมทีก็ทำอีกธุรกิจหนึ่งเราก็คิดว่ามันก็พออยู่ได้ แต่ว่าด้วยความที่เขาชอบทางด้านนี้ เราก็คิดว่าถ้าเขาทำในสิ่งที่เขาชอบ ก็น่าจะได้แต่ว่าโดยส่วนตัวก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะว่าเราก็พยายามไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าการข้อหน้าอะไรต่างๆเนี่ย มีที่มาที่ไปยังไงก็มีทั้งคนที่ แง่ลบแง่บวกนะครับเราก็ แต่ว่าแฟนเขา อยากจะลองทำ คือเราก็ได้เห็นว่าการค้าขายหรือว่าการทำธุรกิจเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ทั้งหมดนะมันก็มี มีหลายคนที่ประสบความสำเร็จจากธุรกิจเล็กๆนะครับเราก็เลยคิดว่าอย่างน้อย ถึงจะไม่ได้อะไรแต่อย่างน้อยเขาก็ได้เริ่มต้นทำนะเขาได้เริ่มต้นทำเขาได้ทดลองทำอย่างน้อยก็ได้ประสบการณ์ถือว่าเงินที่ลงทุนไปแรงที่ลงไปเราก็ได้ประสบการณ์ขึ้นมา การที่จะให้ครั้งเดียวประสบความสำเร็จเลยก็คงไม่มีเพราะเราก็เห็นเพื่อนๆหลายคนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็คาดหวังแค่นั้นในตอนแรกนะครับ
แม่เขาก็ ตั้งแต่ ไปเรียนมาแล้วเนี่ยครับแม่เขาก็ทุ่มเทแล้วก็ ฝึกฝนแล้วก็คอย สนให้ความสนใจกับเกี่ยวกับการเคาะหน้าอย่างเงี้ยอย่างมากเลยครับแล้วก็ จะ เริ่มให้ผมเป็นแบบว่ายังไงให้ เริ่มดูแลหน้าเพราะว่าหลังจากลูกค้าเสร็จแล้วเราก็ต้องทำให้ลูกตัวเองบ้างอะไรประมาณเนี้ยครับผม
พอดีเริ่มเป็นหนุ่มก็จะเริ่มมีสิวมีอะไรเขาก็จะคอยดูแลลูกตัวเองด้วย ตอนแรกก็เป็นห่วงเพราะว่าถ้าแค่ไปเรียนมาแล้วจะมาเปิดร้านเลยเนี่ย ก็โต้เถียงกันอยู่นานเหมือนกันว่าเอ๊ะมาแล้วคุณไม่มีประสบการณ์เลยคุณยังไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยเงี้ยคุณจะไปฝึกฝนกับใครเพราะว่าไปเรียนแล้วครูเขาก็จบรุ่นไปแล้วอะไรเงี้ย เขาก็ มีความมุ่งมั่นคือคนที่รู้จักก็เรียกมาทำเรียกมาฝึก ทำฟรีมั่ง ให้จ่ายเล็กๆน้อยๆบ้างอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยก็ได้ฝึกได้ก็เขาก็มีความมุ่งมั่นมีความพยายามในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาชอบเราก็เห็นว่าก็โอเคเขาก็เริ่มมีความชำนาญมีความเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่องการพูดการจาก็เริ่มมีทักษะอะไรขึ้นมาบ้างแม้ว่าปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่เก่งมากแต่ก็ เขาสามารถที่จะขายของขายอะไรได้ครับ
แต่ก่อนไม่มีความมั่นใจเลยค่ะ จนมารู้จักโปรน้องได้เรียนศาสตร์เคาะหน้าค่ะ เหมือนมีพลัง แล้วก็ทำให้ตัวเองเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ยิ่งมาทำเคาะหน้าบ่อยๆบ่อยๆมาเปิดร้านนานๆยิ่ง ทำให้เราเรียนรู้ค่ะ ที่จะซึมซับจากครูด้วย จากโปรน้องด้วย แล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ
คนคนหนึ่งที่มักจะคิดว่าตัวเอง ขาดโอกาสมากกว่าคนอื่นๆเพราะว่าชีวิตของเขาต้องต่อสู้ตั้งแต่เด็กอะค่ะเขามีการต่อสู้เขาต้องทำอะไรเพื่อแม่ของเขาโดยลำพังมาตลอดเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ชีวิตของเขาเหมือนกับทุกขั้นตอนของการดำเนินชีวิตเขาเหมือนต้องพิสูจน์อะไรทุกๆครั้ง แต่ด้วยการพิสูจน์ของเขาเป็นการพิสูจน์ด้วยการใช้แรงเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จในแต่ละเรื่องในแต่ละเรื่องที่เขาสามารถก้าวไปได้การเป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่าย มันต้องอาศัยแรงบันดาลใจค่อนข้างเยอะมากๆเพราะว่าภาพมันกว้างการทำศูนย์ตัวแทนจำหน่ายมันเป็นธุรกิจความงามซึ่งหนึ่งคุณต้องมีการได้รับการยอมรับจากคนว่าคุณสวยขึ้นไหม คุณทำได้จริงเหรอ จากคนที่เคยเปิดร้านหนังสือเช่า แล้วอยู่ๆเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนชีวิตไปเลยคนละขั้วแล้วมาเรียนรู้ศาสตร์เคาะหน้าซึ่งเป็นลูกศิษย์รุ่นหนึ่งของศาสตร์เคาะหน้า น้องมองเขาครั้งแรกน้องค่อนข้างรู้สึกเป็นห่วงแล้วก็เสียดายเงินแทนเขาเพราะว่าด้วยบุคลิกมันไม่ใช่ แต่ในที่สุดเราเห็นเขาเริ่มเปิดร้านเพราะเขาเห็นภาพ เขามีความเชื่อ เขาไปเรียนเขามีความเชื่อว่าตามที่น้องสอนก็คือคุณต้องเห็นภาพความสำเร็จคุณต้องเห็นภาพว่าคุณจะทำอะไรคุณต้องเห็นภาพว่าคุณจะไปที่ไหนเขาเห็นภาพว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาใหม่แล้วเขาจะเลิกทำธุรกิจเดิมแล้วเขาจะมามีร้านเป็นของเขาเอง แล้วเขาก็มีภาพนั้นในสมองของเขาจนในที่สุดเขาก็ใช้เวลาไม่กี่เดือนจนทำให้ภาพนั้นมันเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นเขาก็เห็นภาพว่าเขาจะได้เป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์โปรน้องอยากทำอะไรที่มันร่วมกับโปรน้องอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็เอาตัวเองพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมของคำว่า Go Freedom หรือว่าแบรนด์โปรน้อง แล้วเขาก็เห็นภาพต่อค่ะเห็นภาพว่าเขาจะได้เป็นหนึ่งในเจ้าของศูนย์ที่เราตั้งไว้ว่าจะทำแค่20 ศูนย์ ซึ่งจาก625 คนจะมีแค่เพียง20 ศูนย์เท่านั้นที่จะเป็นเจ้าของแต่เขากล้าที่จะเห็นภาพแม้ว่าเขาจะดูบุคลิกขาดความมั่นใจหรืออะไรก็ตามแต่เขากล้าที่จะคิดและกล้าที่จะฝันดังนั้น น้องเชื่อว่าลึกๆของเขามีพลังที่เข้มข้นพอสมควรในการที่ทำให้เขาเดินมาถึงจุดนี้ได้แล้วเขากล้าที่จะทำแบบนี้ได้นั่นมันหมายความว่าอย่ามองข้ามคนที่ดูเงียบๆค่ะ
เป็นคนนิสัยถ้าอยู่คนเยอะๆแล้วจะไม่ค่อยเลยค่ะไม่มั่นใจแต่ถ้าอยู่กับลูกค้าก็ ดูแลเต็มที่ค่ะคือใส่ใจ ทุกคนค่ะไม่ว่าคุณจะมาใน แบบไหนเดินมาขับรถเบนซ์เราใส่ใจคุณทุกคนเราบริการคุณอย่างดีค่ะเกิดจากความมุ่งมั่น เพราะเรามีความฝันความฝันของเราไม่ว่าจะยากแค่ไหนเราก็ต้องพยายามฝันว่าอยากมีร้านมีอาชีพ ที่คนยอมรับในตัวเราอะค่ะอยาก มีร้านที่ไว้ดูแลลูกๆอยู่ด้วย ไม่ต้องให้ลูกไปไกล
หลังจากที่เขาเริ่มมีความสามารถเริ่มมั่นใจในตัวเองเราก็เห็นว่า ก็เลยได้ไปเช่าร้านนะเช่าร้าน ก็เช่าเขาอยู่ก็เขาก็เริ่มมีลูกค้ามีอะไรมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันก็มีแนวทางมีความเป็นไปได้แล้วก็เริ่มมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะแล้วก็มันก็โอเคนะ คราวนี้
คิดชีวิตตน
ก็คุยกันว่า พี่ เขาอยากจะมีร้านที่เป็นแบบว่า
ด้วยการค้นหา ความดี
เป็นของตัวเองจริงๆเราก็คิดว่า
ปาฏิหาริย์ในวันนี
ก็อย่างน้อย้
มันมีอยู่จริง
ถึงแม้ว่า ทำไปแล้วมันอาจจะไม่ได้อะไรมากมายแต่อย่างน้อย
ความสำเร็จ
ถ้าเรามีร้านที่เป็นของตัวเอง
ที่เฝ้ารอ
ลูกกลับมาจากโรงเรียนก็มีที่พักที่ทำการบ้านที่กินอะไรต่างๆกว่าผมจะเลิกงานมาก็
ซ่อนอยู่ใน บางสิ่ง อนู ที่เราเดินผ่านมา
เขาก็ได้มีที่อยู่ไม่ต้องไป อยู่บ้านลำพังอะไรเงี้ยนะครับก็เลยคิดว่า
ลำบากก็สู้ทน
น่าจะ หา
อดทนให้ถึงที่สุด
อาคารพาณิชย์อะไรที่เปิดเป็นแบบว่าเป็นจริงเป็นจังนะครับ
หากหกล้ม ชุบตัวเองลุกขึ้นม
เพราะว่า ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มเยอะขึ้น
ก็
สักวัน
อยากจะขอบคุณโปรน้องที่
หนึ่งถ้าปลายทาง
ให้โอกาสแม่ได้ทำ
เราเห็นมันได้ด้วยตา
ผลิตภัณฑ์แบรนด์โปรน้องค่ะ
นั่นคือ
ทำให้แม่ได้มี
เวลาสองมือบันดาล
ร้านใหม่ที่ใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วก็
อาจมีท้อ
ทำให้แม่มีความสุขด้วย
แต่อย่าถอย
ก็ขอบคุณโปรน้องนะครับ
อย่าล้มเลิกกลางทางเพราะทุกอย่าง
ที่สอน การเคาะหน้าให้แม่ผมครับ ทุกวันนี้เราก็
รอเราก้าวไป
มีเงิน มีรายได้ดีทำให้ผม
ส วยเด้งสั่งได้ด้วยปลายนิ้ว
อยากได้ในสิ่งที่ต้องการเพราะว่า ตอนแรกเราก็ทำธุรกิจเปิดร้านเช่าหนังสือครับผมก็
กลาง
ช่วงนั้นตอนนั้นเงินก็น้อยก็คืออยากได้อะไรก็ต้อง
เดียวของเมืองไทย
คอยประหยัดคอยช่วยกัน
โปรน้องกิตระนา
อดออมอะไรประมาณนี้ครับผม พอตั้งแต่มา เคาะหน้าเนี่ยก็
ทุ่มเท ทุกอย่างด้วยใจ
ทุกวันนี้ก็
มุ่งมั่นไป
อยากได้อะไรก็ได้ครับผมครับแต่ก็ต้องช่วยประหยัดด้วยครับผม
จุดหมายไม่ไกลเกินฝัน
แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะ เน้นส่งให้ผมเรียนกับน้องครับผม
ไม่รู้จริง
เอากันเอากัน
ดีใจมากเลยอะที่ได้เห็นน้อง แบบสุดยอดจริงๆมาถึงขั้นเนี้ย
เขามีความตั้งใจพยายามสูง
ดี
ก็ดีใจกับเขา <chuckles>
คอยแบบเป็นกำลังใจให้เขา
อันไหนพวก
ตลอด
ที่พวกเครื่องสำอางอะไรเงี้ยถ้าเขาจะทดลองด้วยตัวเองก่อนถ้าไม่มั่นใจเขาจะไม่เอามาไอ้นี่ เขาจะใช้ด้วยตัวเองก่อน
ใช่
เขามั่นใจแล้วเขาถึงจะแนะนำเพื่อนๆ
ส่วนดีๆเขาจะเอามาแบบเขาทดลองเองเหมือนอย่างว่าเนี่ยนะส่วนมากเขาจะเอ๊ะอย่างนี้ดีไหม เขาจะทดลองแล้วเอ้ยพี่ลองนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปคุยอะไรไม่ได้อะไรประมาณนี้ คือให้ลูกค้าไปก็จะเสียลูกค้าอะไรประมาณนี้
ลิขิตชีวิตตน ด้วยการค้นหาความดี ปาฏิหาริย์ในวันนี้มันมีอยู่จริง ความสำเร็จที่เฝ้ารอซ่อนอยู่ในบางสิ่งทุกอนู ที่เราเดินผ่านมา ลำบากก็สู้ทน อดทนให้ถึงที่สุด หากหกล้มฉุดตัวเองลุกขึ้นมา สักวันหนึ่งถ้าปลายทางเราเห็นมันได้ด้วยตา นั่นคือ เวลาสองมือบันดาล
ขอบคุณครอบครัว
อาจมีท้อแต่อย่าถอย
ขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจ
เลิกกลางทางเพราะทุกอย่า
ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณเพื่อนๆ Go Freedom
ง รอเราก้าว
ขอบคุณ แม่ที่มาจากต่างจังหวัด ขอบคุณน้อง
สวยเด้งส่งได้ด้วยปลายนิ้ว
ขอบคุณหลายๆคนที่รู้จักและไม่รู้จักลูกค้า ที่มาให้กำลังใจในวันนี้ค่ะ
กลา
ครอบครัวก็มีส่วนสำคัญมากเลยค่ะ
หนึ่งเดียวของเมืองไทย
ถ้าเราเริ่มต้นจากครอบครัว เราเข้าใจกัน
โปรน้องอีกระนา
ทุกๆอย่างมันจะผ่านไปได้แค่เราเข้าใจและ
ทุ่มเท
เราคุยกันค่ะ
ทุกอย่างด้วยใจ
ลูกก็ภูมิใจค่ะ
มุ่งมั่นไป
ไปทางไหนก็มีแต่คนชม แม่บิวสวย
จุดหมายไม่ไกลเกินฝัน
แม่บิวเก่ง เขาก็ดีใจแฮปปี้ค่ะ
ลำบากก็สู้ทน อดทนให้ถึงที่สุด หากหกล้มฉุดตัวเองลุกขึ้นมา
อยากขอบคุณโปรน้องอยากขอบคุณผู้หญิงคนนี้
สักวัน หนึ่งถ้าปลายทาง
ที่ทำให้ตัวเรา
เราเห็นมันได้ด้วยตา
ที่ทำให้ตัวโปรการนะคะ เปลี่ยน ต้องขอบอกว่าเปลี่ยนนะคะ
นั่นคือ เวลาสองมื
เปลี่ย นชีวิต
อบันดา
เปลี่ยนจากคนขี้เหร่ เปลี่ยนจากคนไม่สวย
อาจมีท้อแต่อย่าถอย
เปลี่ยนจากคนที่เขาไม่ยอมรับ
อย่าล้มเลิกกลางทาง
ทำให้คนหลายๆคนยอมรับในความสามารถของเรา
เพราะทุกอย่าง
คนที่เดินเข้ามาหาเราแล้วบอกเราว่าเราเก่ง
รอเราก้าวไป
ขอบคุณครูมากๆเลยค่ะ ครูผู้ให้ทั้งอาชีพและหลายๆอย่าง
ลิขิตชีวิตตน ด้วยการค้นหาความดี ปาฏิหาริย์ในวันนี้มันมีอยู่จริง
น้องมองว่าการที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้นั้น
ความสำเร็จ ที่เฝ้ารอ
สิ่งหนึ่งที่น้องคิดตลอดเวลาก็คือคุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งไม่จำเป็นต้องเป็นคนคล่องไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่รู้ทุกอย่างรอบด้าน
ซ่อนอยู่ใน บางสิ่ง เดินผ่านมา
แต่ ก้าวแรกของการที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงได้นั้นก็คือ
สู้
สิ่งที่คุณต้องมีก็คือการที่คุณต้องคิดดีทำดีพูดดีและเชื่อมั่นในภาพทุกภาพที่คุณเห็น
ทนให้ถึงที่สุด หากหกล้มชุบตัวเองลุกขึ้นมา
โปรการเป็นคนหนึ่งค่ะที่อยู่ในโหมดนี้ ในโหมดของคนที่ ถ้าเราต้องใช้คำว่าคนเก่ง
สักวัน หนึ่งถ้าปลายทาง
จะเป็นคนสำเร็จนั้นเขาอาจจะถูกหลุดออกไปจากมุมนี้ก็ได้
เราเห็นมันได้
แต่
ด้วยตา
สำหรับสังคมของเรา
นั่นคือ
สำหรับครอบครัวของเราที่เรียกว่า Gold Freedom นั้นเรากลับไม่ได้มองตรงจุดนั้นเป็นที่ตั้งค่ะเรากลับมองที่ความตั้งใจความมุ่งมั่นและการไม่ยอมแพ้ของเขาเราไม่เสี่ยงเราไม่ได้สนใจวิธีการว่าคุณต้องมีบุคลิกที่ดูดีคุณต้องมีบุคลิกที่คล่องแคล่วคุณต้องพูดจาเก่งเท่านั้นแต่เรามององค์ประกอบหลายๆอย่างเพราะว่าสิ่งหนึ่งคือ
เวลาสองมือบันดา มีท้อ เลิกกลาง
Gold Freedom ก็คือธุรกิจของเราแต่เขาต้องดำเนินชีวิตและมีธุรกิจของเขา เขาต้องมีธุรกิจของเขาในการดำเนินไปข้างหน้าให้เติบโตและงดงามดังนั้นความเป็นตัวตนของตัวเอง ความเป็นธรรมชาติของตัวเอง
โปรน้องกิประนา
ดูอ่อนโยนดูเหมือนไม่ค่อยเก่งแต่ในบางครั้งน้องเชื่อเหลือเกินค่ะว่า
ทุ่มเท ทุกอย่างด้วยใจ
สิ่งที่คุณมองไม่เห็นมันอาจจะเหนือความคาดหมายก็ได้ค่ะ
มุ่งมั่นไป จุดหมายไม่ไกลเกินฝัน
ทุกๆก้าวของความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้มันต้องอาศัยพลังของความรักพลังของความอบอุ่นพลังดีๆของคนในครอบครัวที่ช่วยเกื้อหนุนกันและกันและส่งเสริมกันและกัน ศูนย์ที่ 7 ศูนย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของโปรการเป็นศูนย์หนึ่งค่ะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความอบอุ่นและการดูแลซึ่งกันและกันของคนในครอบครัวเป็นความสำเร็จที่ทำให้น้องรู้สึกว่ามันเป็นความสำเร็จที่งดงามเพราะความสำเร็จนี้มันสามารถทำให้ลูกทำให้สามีอยู่ในบรรยากาศเดียวกันอยู่ในความรู้สึกเดียวกัน คงต้องขออวยพรค่ะให้กับโปรการนะคะประสบความสำเร็จยึดมั่นในความตั้งใจนี้ให้ดำเนินต่อไปจนถึงจุดที่ตัวเองปรารถนาและก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกๆให้สานต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ต่อไปแล้วก็สร้างความมั่นใจและก็ตอกย้ำความรู้สึกให้กับสามีให้มีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นว่าผู้หญิงคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ผู้หญิงคนหนึ่งสามารถที่จะดูแลครอบครัวได้และผู้หญิงคนหนึ่งสามารถที่จะสร้างความ มั่นใจสร้างการยอมรับและที่อีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยก็คือสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนในครอบครัวและคนรอบตัวได้ดังนั้นค่ะน้องเชื่อมั่นว่าวันนี้โปรการคงเดินมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็คือคงจะต้องแค่รักษามาตรฐานแล้วก็พัฒนาให้มันเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนคนทุกคนยอมรับ มีความเชื่อค่ะว่าผู้หญิงคนนี้ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
ลำบากก็สู้ทนอดทนให้ถึงที่สุด
ครอบครัวคือหัวใจธุรกิจคือแขนขา หากครอบครัว หากธุรกิจไม่เดินไปด้วยกันความสมดุลของชีวิตก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน วันนี้น้องเชื่อเหลือเกินค่ะว่าความสำเร็จของคนทุกๆคนหากเราตระหนักในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของธุรกิจควบคู่กันไป หากเราไม่ปฏิเสธความจริงว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาต้องใช้เงิน มนุษย์ทุกคนเกิดมาต้องมีครอบครัว หากเราไม่หลอกลวงตัวเองสิ่งนี้จะเดินควบคู่กันไปได้อย่างมั่นคงและงดงามค่ะ
สวยเด้งสั่งได้ด้วยปลายนิ้ว เอกลักษณ์ หนึ่งเดียวของเมืองไทย โปรน้องพิรณา ทุ่มเททุกอย่างด้วยใจ มุ่งมั่นไป จุดหมายไม่ไกลเกินฝัน